สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเฉลย quest ต่อไปกันเนาะ quest ไหนว่า ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะ โหลดนานจัง คือเมื่อคืนเผลอเล่นไปอ่ะ ง่ายๆคือเผลอเล่นไปเมื่อคืนเนี้ย แล้วตอนนี้มันกลายเป็นขึ้นเป็น 4% อ่ะ อันเนี้ย คือตอนแรกนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอาบน้ำอ่ะ ก็ถ้าเป็นอันแรกนะคะ ก็ให้กดเข้าไป นะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ก็ไม่รู้เห็นเมื่อวานตัวซิมมันขึ้นเป็นควันๆอ่ะ กดอันนี้แล้วก็มันให้กดเนี่ยตัวเนี้ย คิวรินรินอะไรอ่ะ มันเป็น6วิแล้วกดเผลอทำเสร็จอ่ะ ประเด็นไง มันก็เลยผ่าน quest ทันที ก็ถ้าเกิดจะทำ quest นะให้กดตัวเนี้ย คือให้กดตัวนี้ไปให้มันอาบน้ำจนเสร็จ นะ ก็มันก็จะกดให้ ค่ะ ก็ quest นี้มันก็น่าจะเป็น Love is in the air อันต่อไปที่มันให้ทำก็คือ Get 2 sim in one house ก็ไปบ้าน เราจะจับคู่เนาะ เราก็มีทั้งซิมผู้ชายและซิมผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว นี่คือบ้านซิมของผู้หญิงนะ ก็อันดับแรกก็ให้เรียกซิมมา เราจะเรียกคนนี้มา เราจะจับคู่แบบนี้ เราเรียกซิมมาเรียบร้อยแล้วก็ quest ต่อไป ให้คุยโรแมนติกกัน เอาเป็นชายจีบหญิงดีกว่า เขาจะคุยอะไรกันไม่รู้ เราต้องการความเร็วนะคะ เราจะต้องเร่งมือหน่อย ต่อไป make espresso ไม่ให้ทำกาแฟอ่ะ นี่มั้ง ถ้าไม่ผิดคงใช่ มันแค่ ต่อไปเลยนะ ตอนนี้เราก็ผ่าน quest มาแล้ว กดไม่ทัน ต่อไป Flirt with other sim other sim กดคุยกับซิมอีกคน เอาแล้วคุณผู้ชายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย นี่ตัวนี้
Oh,
น่ากอดกันด้วย โอเคเรียบร้อยต่อไป ขอให้กดไปเรื่อยจนสถานะเป็น บุบดิ้ง จนเป็นอันนี้ ก็ผ่านเลย ต่อไป Have 2ซิม ซิมเขาบอกให้ซิมคนแรก เอ้ย บ้านนี้มีทีวีป่ะวะ อ๋อ เขาบอกให้ซิมคนแรกกด เขาให้กดอันไหนอ่ะ ดูก่อน What a movie นี่ แล้วก็ให้ซิมคนที่สองกดเข้าร่วมไปด้วย ก็จะผ่าน quest ทันที แต่ไม่จำเป็นต้องกดข้ามก็ได้นะ อันนี้พอดีรีบ ต่อไปกดคุยโรแมนติกจนสถานะเป็น มันดาดาเต้ๆอะไรสักอย่างแหละ โอ้โห ลองใช้อันนี้กันดูดีกว่า คิดแทนจูบมือ นั่นไง
Nar. Wabba.
โอเค ตอนนี้สถานะเราก็เป็นอย่างที่ quest ต้องการแล้วนะคะ ต่อไป ไปไหนแล้วตัวเธอ เอ้า คิดชิค จูบแล้วผ่าเหรอ ไม่ดิ ขอแก้ม ต่อไป กดส่งซิมกลับบ้าน อันนี้เป็นบ้านของใครวะ มันต้องเป็นบ้านของผู้หญิงสิเนาะ ต้องให้หมดเนี่ยกลับบ้าน ตอนนี้ส่งกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต่อไป Have a cat nap กดที่เตียงนอน กดผิดกดผิดนี่นี่นี่อันนี้ โอ้โคมไฟเป็นฟักทองด้วย โอเค ต่อไป have 2ซิม เรียกซิมมาอีกรอบ จะเรียกไปไปกลับกลับทำไมเนี่ย โอเค มันก็ให้คุยวีโรแมนติกอีกรอบ เรียบร้อย แล้วก็ บีคัม มีกันหนีจังเลย เป็นโรคอะไรกันเนี่ยพวกนี้ เขาบอก กดคุยบีโรแมนติกจะสาเป็น partner อะไรสักอย่างแหละ ก็กดคุยไปเรื่อยๆค่ะจนสถานะ เป็น อย่างที่ quest ต้องการ
Sneeze, Zasum Wap.
quest นี้นานหน่อยอ่ะ เพราะว่ามันนานอ่ะ ตอนนี้อ่ะเราเป็น partner กันแล้วเนาะ ต่อไปเขาบอกให้วูฮู วูฮูก็ มันก็ ถ้าเกิดเรากดอันนี้ไป มันก็จะ เราก็จะตามเขาไปนะคะ มันก็จะ วูฮูกัน หรือเขาเรียกภาษาไทยก็คือ ผีผ้าห่ม เนี่ยค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เราก็จะกดข้ามไปเลยเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป เขาให้ซื้อกระถางต้นไม้2ต้น อยู่ใน quest ไหนวะ ไหนไหนเอ่ย ไม่ใช่ละ ไหนไหนอะ นี่หรอ บ้าเหรอ เดี๋ยวกดข้ามก่อนนะคะ นี่อยู่หมวดนี้ ก็โรส เอาไว้ห้องนี้ก่อนแล้วกัน มันโล่ง ให้ซื้อ2ต้น ตอนนี้เราก็ผ่าน quest แล้ว ต่อไป Get Angel กดคุยคำสั่ง อ๋อเขามีอีเวนต์แหวนมาให้ ง่ายๆคือเขาขอแต่งงานนะคะ แล้วผู้หญิงไปไหนแล้วเนี่ย ไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ มันก็มีอยู่อันเดียวที่เป็นฟรี เราจะไม่กดข้ามนะคะ เพราะว่ามันเปลืองเพชร
Hanu Wamsi?
เขาก็จะขอแต่งงาน
Hanu With web.
ตอนนี้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ No thank you ไปก่อน กดที่โทรศัพท์ วันนี้มีโทรศัพท์ไหมล่ะเนี่ย โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ตรงไหนวะ ดูอย่าบอกนะบ้านนี้ไม่มีโทรศัพท์อะ แป๊บแป๊บ ถามจริง ขอลาหาแป๊บนะ ก็ประเด็นคือไม่รู้อยู่ตรงไหน เลยซื้อใหม่เลย นี่อันนี้เขาให้กดนี้ กดข้ามเลยจ้ะ เรียบร้อย จากนั้น จะทำไงต่อเอ่ย ให้ซิมเจ้าของบ้านกดคุย เลือก move in ชวนไปมาอาศัยอยู่บ้านเดียวกัน อ๋ออันนี้ ดูซิ โอเค ตอนนี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ ต่อไป กดเรียกซิมมาให้อยู่3คน โอเค ตอนนี้ก็เป็นตามคำขอแล้ว เขาบอกว่าไงต่อ get married อะไรทุกอย่าง เขาบอกให้กลับบ้าน กดคุยบีโรแมนติกจนจะ มันก็จะให้เป็นชู้กัน อย่างนี้เหรอ
Wasmo.
มันก็กดคุย เรื่อยๆนะคะ
Wabba.
อ๋อ กดผิด ก็จะคุยกันไปเรื่อยๆ เอามีคำสั่งแล้วเนี่ย เรียบร้อย เป็นอันเสร็จ quest ชุดนี้นะคะ ก็ คลิปนี้นานหน่อยนะ ก็จบการทำ quest เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ